เปิดสาเหตุที่ปลิดชีวิตคุณต้อมเสียชีวิตพร้อมสุนัขสุดเศร้าค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อวันที่ผ่านมานั้นนะคะ ที่ปทุมธานีค่ะ กับการเสียชีวิตของหญิงสาวรายหนึ่งนะคะ พร้อมกับน้องๆสุนัขอีก 11 ตัวค่ะ ซึ่งทางด้านของสภ.เมืองปทุม ได้มีการทราบชื่อก็คือนางสาวประกายวันแสงเพชรนะคะ อายุ 47 ปีค่ะ ขณะที่เธอนั้นทำอาชีพเพาะเลี้ยงสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลขาย พร้อมกับทำอาชีพแปลภาษาไปด้วย ได้เป็นนักแปลมือหนึ่งของประเทศเลยนะคะ สาเหตุการปลิดชีวิตนั้นเกิดจากเธอเป็นโรคซึมเศร้าค่ะ สามารถแปลโดยความสามารถของเจ้าตัวนั้นนะคะ สามารถแปลได้ถึง 4 ภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เกาหลี ญี่ปุ่น และฝรั่งเศส ในภาพยนตร์ สารคดี เกมโชว์ รายการอาหาร ท่องเที่ยว และซีรีส์ต่างๆ ให้แก่ทางโทรทัศน์และ Netflix นะคะ ทั้งนี้จากการตรวจสอบ Facebook ผู้เสียชีวิตพบว่ามีเพื่อนร่วมงานและเพื่อนสนิทเข้ามาแสดงความเสียใจเพียบค่ะ ทางทีมงานเองก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยค่ะ